สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับวันนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเปิดราคาหนาคอกนะครับพี่น้องนะครับเปิดราคางัวหนาคอกงามๆครับพี่น้องวันนี้มาอยู่บ้าน ดงกลางนะครับบ้านดงกลางบ้านเล่าแคมดงกลางนะครับหรืออยู่ในราชภัฏนี่แหละครับพี่น้องเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับราชภัฏร้อยเอ็ด นะครับผมตำบลกอแก้วเด้อพี่น้องอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับวันนี้เราไปหูเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันเลยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นะครับแนะนำจังไหนครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ เอ่อปียาลินฟาร์มนะครับผมปียาลิน
ปียาลินฟาร์มนะครับผมอ่าปียาลินฟาร์ม
ครับผม ครับ
นะครับผมถือว่าเป็นอ่าฟาร์มเลี้ยงงัวมาจากปีแล้วครับผม
เลี้ยงงัวมากับ หกปีแล้วครับ
หกปีเนาะ
ครับ
นะครับถือว่าเป็นอาชีพเสริมเพราะเพิ่นก็มีอาชีพหลักเป็นนายช่างนะครับผมนายช่างเพิ่นเปิดร้าน อู่รถนะครับผมแล้วก็มีเลี้ยงงัวอยู่ทางหลังอู่นะครับผู้ใดมาถนนเส้นจากบ้านดงกลางสิไปบ้านทะม่วงเนาะ
ครับผม
นะครับอยู่ติดกับวัด
ดงสว่าง
วัดดงสว่างนะครับผมผู้ใดมาผ่านไปผ่านมาก็ได้เห็นอยู่นะครับพี่น้องเลี้ยวมาทางซ้ายออกจากบ้านดงกลางสิไปบ้านทะม่วงนะครับผมก็ได้เห็นงัวเพิ่นแดงๆงามๆหลายตัวมื้อนี้เพิ่นว่าสิเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งงามๆนะครับเบิ่งครับพี่น้องหุ่นมีแม่ลูกนะครับหลายตัวนะครับ
เจ้ามันบ่อยู่รอกันเจ้าสิจับสั่น
<laughs> เอาไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่แรกกันเลยนะครับผมเอาครับวันนี้มี เกือบ สิบตัวนะครับผมห้องเพิ่นนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองตัวนะครับวันนี้นะครับมาเบิ่งตัวที่แรกกันเลยนะครับผมอันนี้เป็นงัวแม่ท้องนะครับพี่น้องนะครับท้องที่ใดครับคุณว่า
ท้องลูกที่สี่ครับตัวนี้
อ่าลูกที่สี่ในท้องนะครับผมท้องพ่อใดอยู่ครับ
ในท้อง ตัวนี้ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับจักเดือนแล้วครับผม
ตัวนี้เจ็ดเดือน
อ่าตัวนี้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วครับนี่
นะครับผมอันนี้ก็ถือว่า
รุ่น รุ่นกุมภาพันธ์นี่ล่ะรุ่นออกนี่
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผม
นี่ล่ะไหม
ตัวนี้ประกันท้องนะพ่อเนาะ
บ่ประกันได้นี่ลูกดินเดือดเดือนเห็นมั้ย
<laughs> เอานะครับเพิ่นว่า
แล้วประกันตั้งใดนี่
เจ็ดเดือนแล้วนะครับลูกดิ้นแล้วนะครับผมบ่ต้องมาตรวจพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก็คือว่าท้องแล้วครับนะพี่น้องนะครับ
นี่ว่าลูกนี่นู่นลูกขึ้นแล้ว แม่นขึ้น
สูงร้อยสี่สิบห้านะครับผมลูกที่สี่ในท้องเนาะ
ประมาณ ครับ
อ่าสี่ในท้องนะครับอ่าสูงร้อย สี่สิบห้านะครับโดยประมาณ นะครับตัวนี้นิสัยเชื่องดีเนาะ
ก็
อ่า
จะขวางเรื่องเชื่องจับได้หมดเลยครับนี่
อ่าจับได้เบิดนะครับผมใบหลอดมีครบนะครับผม
ใบหลอดมีครับนี่
อ่าเดี๋ยวนะครับเบิ้ง ตัวที่แรกเดี๋ยวเบิ้งใบหลอดน้ำเพลินจังหน่อยนะครับผม
นี่ครับ
เอานะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะพี่น้องนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นี่ครับใบ หลอดมีครบนะครับใบ เค เอฟ สามหนึ่ง ผสมวันที่สิบ สองพฤษภาคม
แม่นครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม เอา
หมอควันใช้อ่ะนะ
หมอขวัญชัยนะครับขวัญชัยฟาร์มนะครับหมอขวัญนะครับมาผสมให้ตัวนี้ นะครับเป็นออกไทยใหญ่เนาะพ่อเนาะเบื้องเขาโค้งนะครับ
แม่น
นะครับมีลูกสาวพ่อเนะพี่น้องนะครับลูกสาวเพิ่นขันขายคู่ลูกสาวเปิดเท่าไรก่อน
ใช้ไงให้ลูกดี คันขายแม่ลูก เปิดไปอยู่สิบสี่หาครับ
อ่าสิบสี่หานะครับเฉพาะเพิ่นนี่เด้เฉพาะแม่นี่เด้
คันเปิดแต่แม่ตัวเดียว เปิดไปที่ แปดสิบเก้าประมาณแปดสิบแปดสิบเก้าครับ
อ่าห้องไว้แปดหมื่นเก้าพันเด้อครับพี่น้องตัวนี้นะครับท้องเจ็ดเดือนสิคลอดแล้วท้องที่สี่นะครับผมสดดีนะครับตัวนี้ถึงลูกมาแล้วสี่ตัวแต่ว่าเบิ้งเนื้อหนังครับพี่น้องนะครับเบิ้งเนื้อเบิ้งหนังยังดีนะครับ นะครับผม
ฮะ
อ่าซีในท้องนะครับซีในท้องนะครับขันขายคู่ลูกสาวครับลูกสาวทั้งพุ่นครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นจักเดือนก็พ่อลูกสาว
งานงาน ลูกขาวปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่งลูกพ่อใดลูกสาว
ลูกเคฟสามหนึ่งครับ
คือกันเนาะ
แมนเอ้ยเมื่อแมนเคห้าสามเจ็ด
อ๋อ เอส เค ห้าสามเจ็ดนะครับอ่าลูกสาวเป็นลูก เอส เค ห้าสามเจ็ดแล้วพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้งลูกเพิ่นอยู่พุ่นบ่มาอยู่น้ำแม่นะครับแลนไปอยู่น้ำมูนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งลูกสาวเพิ่นนะครับเอาพ่อนะครับตัวนี้แปดสิบเก้าเด้อพี่น้องตัวแม่นะครับยกคู่แม่ลูกแสนสี่หมื่นห้าพันเดี๋ยวไปเบิ้งลูกสาวเพิ่นนะครับผมเดี๋ยวเบิ้งถ่ายจังหน่อยนะครับหางยาวบ่ดอกนะพ่อเนาะ
บ่บ่ดอกครับ
เอานะครับบ่มีตำหนินะงัวเลี้ยงเองนะพี่น้องนะครับอันนี้เพิ่นบ่ได้อันนั้นงัวแม่คอกแม่เราเพิ่น
นี่ลูก นี่ลูกดิ้นได้ได้ได้เดี๋ยวลูก
นะครับเพิ่นเลี้ยงมานะครับผม
นี่ลูก
เอาครับลูกดิ้นแล้วนะครับ
ย้ำมาเสามาเบิ่งได้เลยครับนี่ลูกที่บอกว่ามันเห็นว่าจีบขา
เอา โอ้สุดยอดครับพี่น้อง นะครับนี่แหละครับได้งัวทองไปเลี้ยงอีกจักเดือนหนึงก็สองเดือนเดือนก็กว่านี่ก็คลอดแล้ว
กุมภานี่ออกเลยครับนี่
เอา นะครับเบิ้งบรรยากาศทง นะครับบ้านเขาเรียกว่าบ้านสวนบ้านทุ่งนะครับผมเนี่ยคอกงัว
ที่ไหน
นะเบิ้งบรรยากาศคอกงัวเพิ่นข้างหน้าก็เป็นลานซ่อมรถนะครับพื้นที่กว้างขวางจักไรนี่มองไอ้งัวอยู่นี่ สองไร่นะครับพี่น้องนะครับสองไร่ <laughs> นะครับ
ไปลูกตาก็คอกไป ไป
เอานะครับ
วิ่งวิ่ง เข้าคอกไป
เอาเอาคูคูลูกน้อยเขาข้อกันก็ได้ครับผมเอาไว้แต่ซุ่มสิเปิดทุนครับพี่น้องคูลูกน้อย
ไป ไปเถอะมึงไปเลย
จักบาทก็พ่อคูลูกน้อยนั่น
ฮะ
ลูกน้อยเปิดอยู่วะ
ตัวนี้เบี้ยก็อยากไว้
ฮะ อ่าตอนนี้เขาเปิดเพิ่นว่าเก็บไปกวาดเพิ่นว่าลูกตัวผู้
ไปไปลูกไป
อ่ะลูกพ่อได้หรอพ่อนั่น
เคเอฟสามหนึ่งเนี่ยนี่
อ่าลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
ไป
นะครับลูกตัวผู้นะครับ เค เอฟสามหนึ่ง
มันขี่มันขี่เนาะ
เอาผู้เด็กได้จะมาขอต่อน้ำเพิ่นเอาเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวนะครับมาเบิ่ง
นั่นมามั่วกันหมดวันนี้
นี่แหละครับแม่สาวลูกสาวแม่ท้องเมื่อกี้นะครับผม ลูก เอส เค ห้าสามเจ็ดเนาะเดี๋ยวจะเดือนแล้วก็พ่อ
งานครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาย้าย
ปีหนึ่งนะครับผมลูกสาว เอส เค ห้าสามเจ็ดตั้งแต่เพื่อนนี่เปิดร้านไปไหนครับ
ตอนนี้เปิดไว้ หกสิบเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับ
นะครับเอาแต่แต่ลูกนี่หกหมื่นเจ็ดนะครับขันยกคู่แม่ลูกแสน สี่หมื่นห้าพัน
แม่นครับ
นะครับแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับอันนี้ลูกสาว เอส เค ห้าสามเจ็ดใบหลอดครบเด้อพี่น้องส่วนสูงอยู่ขึ้นประมาณร้อย
ไล่สาม
สามสิบห้า
แม่นประมาณนี้
อ่าร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ
ครับแม่นสาม
เอาครับบ้านเห็ดเขาเด้อพี่น้องนะครับงัวเพิ่น ทุกโตเนี่ยมาเห็ดเขาจากโตในคอกนี่เป็นแม่สาวงามๆนะครับพี่น้อง นะครับ
แม่นสิ
อันนั้นครับ ตัวหนาแดนนั่นก็เพิ่นที่เอาไปไว้แม่คอกเด้อพี่น้องให้เบิ่งนะครับว่างามปานใดนะครับตัวนั้นลูก อ่ามะนี่แดงเนาะของขวัญชัยฟาร์มนะครับพุ่นครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับ อันนี้ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
อันนี้แจ็คพอต
อ่าลูกแจ็คพอตนะครับผมอันนี้ลูกสาวแจ็คพอตจักเดือนละพ่อนี่
ไม่หล่ะมะ หาหนูปะ
ปีก็อีกสี่เดือนนะครับลูกแจ็คพอตนะครับปีก็อีกสี่เดือนนะครับ
เย้
เบิ่งนะครับส่วนสูงก็ขึ้นไปโอ้เครื่องครบนะพี่น้อง ปีสี่เดือนลูกสาวแจ็คพอต เปิดร้านไปได้พ่อตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้เปิดอันนี้ผมเปิดได้ เจ็ดสิบเก้าแปดสิบนะครับ
อ่าเจ็ดสิบเก้าเพื่อต่อเนาะ
ครับ
นะครับแม่สาวสูงร้อยสี่สิบล่ำยาวครับลูกแจ็คพอตใบหลอดครบ นะครับแจ็คพอตร้อยล้านนะครับตัวนี้เจ็ดสิบเก้าราคาห้องนะพี่น้องเอามาต่อรองเอานะครับมักน้ำเพลินนะครับเบิ้ง บ้านเหตุเขานะครับเครื่อง ดำนะครับเบิ้งไทยคอขาดีคอขาดำ นะครับหางเง่า นะครับ
พี่หลานโชว์ย้ำหนึ่งก็เลยน้ำพ่อดีเลย
ส่วนสูงนะครับได้นะครับงามครับแม่นี่นะครับผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอานะครับตัวนี้เปิดไว้เจ็ดสิบเก้าเด้อพี่น้องนะครับไปเจ็ดสิบเก้านะครับ อันนี้ก็แม่สาวน้อยอันลูกพ่อได้ครับนี่ เคเอฟ
อันนี้เค
อ่ะ
เอฟ สามหนึ่งนี่
เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องตัวน้อยๆนี่นะครับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
<laughs> มันมันน้อยแล้ว
<laughs> นะครับเดือนหนึ่งนะครับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งเบิ้งนะครับ แม่เป็นไทยใหญ่สีขาวโบดนะครับโอ้อยู่ไกลๆผุนนะครับพี่น้อง อ่าตัวนี้ติดจองแล้วมั้งครับ
ตอนนี้คุยกันไปจับ
จับยานมเท่าไหร่ก็คุยกันไว้
ยาโน้มไปที่แปดหมื่น
แปดหมื่นนะพี่น้องนี่ครับตัวนี้แหละครับคุยกันไว้
มันนี่ลูก
ยานมแปดหมื่นนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง
มันนี่มันนี่มันนี่
เขาก็ได้เดือนหนึ่งนะพี่น้องนะครับงวดหน่อยเขาก็ได้เดือนหนึ่งเบิ้งนะครับคุณ
<laughs> อยากหยอกเสียเหรอ
<laughs> เอาเบิ้งนะครับ
ไม่ล่ะมามาผ่อนไหม
ให้เบิ้งนะครับ
อ้าตุกหนิงตุกหนิง
แข้งขาดีนะครับพี่น้อง เบิ้งถ่ายออกมานี่นะครับผลงาน เค เอฟ สามหนึ่งนะครับผู้ไม่เคยเห็น นะครับ ไปหาแม่แล้วคุณ นะครับเอา มักงัวสาวนะครับเปิดไปสองตัวด้วยครับพี่น้องงัวสาวนะครับเอามักตัวนี้กับหกสิบเก้าเนาะว่าหันแม่นวะ
ครับ
อ่าหกสิบเก้าตัว
มาต่อรองเอา
ต่อรองเอานะครับ
มีราคาในใจบนตัวตัวละ
อ่าตัวลูกแจ็คพอตนั่นเจ็ดสิบเก้านะครับ
ครับ
เอาแม่ลูกไปเบิ้งนะครับพี่น้องมีแม่ลูก นะครับแม่ลูกผู้เป็นลูกของพ่อได้ก็ครับ
เค เอฟ สามหนึ่งตัวนั้น
เค เอฟ สามหนึ่งได้เจ้ามือแล้วควัด
ผมก็ได้อาทิตย์
อ่าได้อาทิตย์หนึ่งนะครับเบิ้งลูก เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้อง <laughs> เขาก็ได้อาทิตย์ แม่บดนะครับลูกที่ไหนครับเพื่อนครับนี่
ลูกที่สอง
เอานะครับเปิดไปไลฟ์ไปได้คู่นี่
ตัวนี้ผมห้องไว้แสนมันละกันในห้อง
อ่าห้องไปแสนหนึ่งนะพี่น้องนะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับ แม่งามดีครับพี่น้องนะครับแม่บดเข้มนะครับผมเบิ้งแม่เพิ่นนะครับ
นางอีหล่ามึงมันยันนั่นก็เลยเป็นพ่อดีแต่เอ้ยทำเป็นทรงเตือน
<laughs> เอานะครับเป็นปกติครับงัวอยู่น้ำกันหลายๆขันมีผู้แปลกเข้ามาเนี่ยก็สีส่งตื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ
นุ่งมาที่ตัวลูก
อันนี้คอกเพิ่นกับคอกไม่ธรรมดานี่แหละครับพี่น้องนะครับเอาเปิดราคากันดีว่าในคอกกันตั้ง
นุ่งมาที่มันมาทายอีหล่าลง
เบิ้งครับพี่น้องผมมักลูกแจ็คพอตนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ที่เด็ดเลยเบิ้งครับลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้าน เอาเจ็ดสิบเก้าพี่น้องมักกับมาต่อรองเอาอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับถือใจกับ
ไม่ยังอีหล่ะ
พูดคุยได้เบอร์โทรอยู่ท้ายคลิปนะครับผู้ผู้อยากได้นะครับเบอร์โทรอยู่ท้ายคลิปด้วยครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งส่วนที่เหลือของเพิ่นนะครับมีอีกจักโตนะครับเพิ่นสิเปิดมีแม่ลูกแม่ลูกผัวพ่ออยู่ทางพุ่น
แมนครับตอนนั้นสิออกค่ายห้าจักหน่อย
อ๋อ
ให้ก็พ้นเดือนหมดแต่ว่าผมว่าให้
ตัวนั้น หวงลูกเนาะ
แมนหัวกูก็คือเดินทางดังจักหน่อย
นะครับพี่น้องลูกสาวมานี่แดงนะครับ เพิ่นว่า หนากระแดนหางกระขาดเพิ่นเลยอยากเก็บไว้ก่อนเนาะ
แมน
แม่ตัวนั้นแต่ว่างามอีหลีพี่น้องเนื้อหนังคันผู้บ่มาตีนี่นะครับมาเบิ่งเอาน้ำเพิ่นเอารถนะครับตัวนั้นย่างอยู่นั่นครับแม่สาวจักเดือนแล้วตัวนั้น
ปีสี่เดือนมาย้ายให้ปีห้าเดือน
ปีหกเดือนนะครับคุณครับย่างอยู่หุ่นแม่สาวตัวนั้น หนาเพิ่นดอกไอ้หนาเพิ่นแดนเนาะ
งานครับ
นะครับหนาแดน นะครับ บรรยากาศดีพี่น้องทงให้ทงหน้ามีทีสองไลเพิ่นเอาไว้ทาผูกล่ามไว้ย่ามมือ เศร้ายังกะเว้นกะ ออกมาลามไว้จังซี่นะครับออกมาย่ามมือเศร้ายังกะเว้นย่ามมือแรกยังเอาเข่าคอกเจ้าม่วงครับเอาเข่าคอก
สามสี่โมงแลง
อ่าสี่โมงแรงนะครับเอา
ตรงหนึ่งไหม
ประมาณสี่โมงแรง
ตรงหนึ่งไหม ตรงหนึ่งจริงๆไหม
เบิ่งคุณนะครับ
ตัวนี้แม่
ตัวหนังลูกไปเตือนหนัง
แม่ของไอ้
ที่หลาเตือนหนัง
ลูกแจ็คพอตนี่
อ๋อเป็นแม่ของลูกแจ็คพอตนะครับตัว
ลูกตัวที่สอง
ครับขาวโบดนะครับ
แม่นขาวโบด
ลูกภูบ่
ลูกผู้ตัว
ลูกลูกพ่อใด
ลูกบีดี
ลูกไอ้ดีบีอันดามัน
ดี บี อันดามันนะครับเอาใบหลอดบี้เนาะ ดี บี อันดามัน
จ้ะ
ควาได้จักมือแล้วพ่อ
มันหลาไม่ต้องตื่น
ได้วันเกิดวันที่เท่าไหร่วันที่สามสามสิบ
สามสิบธันวาบ่
อันนี้เกิดวันที่สามสิบธันวา
ไล่กันแม่น
สามสิบธันวามื้อนี้วันที่แปดเอ่อวันที่เก้า นะครับเอาครับสิบมือนะครับผมลูก ดี บี อันดามันนะครับผม
หลาไม่ต้องตื่น
เบิ่งนะครับลูกไส้เพิ่น นะครับ
นี่นั่นบ่ตื่นผู้ใดจักคนอยากเล่นอย่างเดียว
<laughs> เบิ่งครับพี่น้อง ดี บี อันดามันนะครับ เบิ่งนี่ครับลูกไส้เพิ่น นะครับลูกตัวผู้นะพี่น้องคู่นี้ลูกที่ไหนครับพ่อนี่
ลูกที่สอง
ลูกที่สองนะครับเอาเปิดเจ้าบาทก็พ่อราคา
อย่า
เอานะครับ ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ
ตัวนี้เปิดไว้เก้าสิบแล้วครับ
เอาเก้าหมื่นนะครับเอาลูกผู้แจ็คพอต เอ่อลูกผู้ดีบีนะครับอันดามัน นะครับลูกผู้ดีบีอันดามันนะครับเอามักจังพอมาเบิ้งนะครับ ผมกับคนต่างกินจักหน่อยนะครับ ว่าแม่ลูกอ้วน
มัน
ไม่อยากเข้าใกล้ครับ <laughs> เบิ้งครับ นะครับสาวหน่อยนะครับ
มักแต่สามอันนี้แดงหมดเลยนี่
ลูกมานี่แดง <laughs> เอาเก้าหมื่นนะครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจนะครับผมเอาขอบคุณหลายครับพ่อนะครับ
ยานั่น ครับผม
มีแม่ใดอีกวะนี่แม่พุ่นบ่
แม่พุ่นของไม่ใหญ่
อ๋อแม่ใหญ่นะครับผมเอา
อันของไม่ใหญ่อันนี้ของไม่ใหญ่
อันนี้ก็ของแม่ใหญ่แต่ว่าตัวน้อยคุยกันไปแล้วตัวนี้ท้องพ่อใดนี่
ตัวนี้ หกแปดเคหกแปด
ท้อง เค เอฟ หกแปดครับพี่น้องนะครับตัวนี้
ตัวนี้นี่มันยังบ่ย่านผู้ใดนี่ตัวนี้บ่ย่านเป็นคนแปลกหน้า
เคเอฟ หกแปดนะครับผมเบิ้งนะครับเจ้าเดือนเราพ่อท้อง
สูสีกับแม่นั่นล่ะเจ็ดเดือนนี่ล่ะ
อ่าเจ็ดเดือนนะครับผม
ปิ๊บปิ๊บ
เอาครับแม่สาว
ปิ๊บปิ๊บ นี่
สาวสาวทองแรกนี่เนาะ
ท้องแรกครับตัวนี้
อ่าสาวทองแรกนะครับผมสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวก
ตัวนี้เกือบหาพุ่นน่ะร้อยห้าสิบพุ่นน่ะ
นะครับเอา เกือบเกือบร้อยห้าสิบผุนแล้วครับพี่น้องนะครับเกือบร้อยห้าสิบ
มันไหนหลัง
ใบหลอดมีครบนะครับตัวนี้เจ็ดเดือนแล้วนะครับ เค เอ็ม หกแปด ตัวนี้นะครับผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งอยู่หน้าคอกเนาะอ่าหาแม่ใหญ่เพิ่นอยาก
เนี่ย แต่
ปล่อยเพิ่นว่าหาแม่ใหญ่เพิ่นอยากปล่อย
ย้ายเพิ่นจากไป
นาเพิ่นอยากปล่อยก็จังมาเบิ่งเอาเนาะ
เนี่ย
นะครับเอา
งามครับตัวนี้
นะครับงามอีหลีนะครับเอาท้ายคลิปคุณพ่อฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับมีผู้อ่าอยากติดต่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้า
สองห้าเก้าสอง
สองห้าเก้าสองนะครับอีกรอบนึงนะพ่อ
แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกสามสาม
หกสามสาม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
แมวโอเล่
อ่าแม่โอเล่นะครับผมอยู่บ้านใดก็พ่อ
บ้านดงกลาง
บ้านดงกลาง
ครับ
อ่าตำ
ราชภัฏนี่แหละครับ
อ่าตำบลกอแก้ว
ครับผม
อำเภอเสลภูมิ
ครับ
จังหวัด
ร้อย
ร้อยเอ็ดนะครับผมมาเบิ่งเอานะครับพ่อหารถให้ด้วยขันมีผู้มักน้ำนี่
มีผู้มากับมาเอา
อ่ามีรถอยู่เนาะ
มีรถ
อ่ารถทรงมีนะครับโดยปกติก็คิดกิโลละสิบห้าบาทนะครับการขนส่ง
นั่นครับ
นะครับบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าพี่น้องนะครับวันนี้มาเปิดราคาหน้าคอกกลางทงนะครับพี่น้องงัวบ่ได้อยู่ในคอก ก็จะท่ายยากจังน้อยนะครับมันยางนะครับผมบ่อยู่นะครับผมบ่คืองัวอยู่ในคอกแต่ท่ายอยู่ในคอกบ่ไปไสแล้วครับ
กันบ่คนแปลกหน้ามันเล่นในบ่ได้ขี้หอดหลัง
เอา <laughs> ขี้หลังก็ได้นะพ่อเนาะ
กำนมให้ดู
นะครับงัวอยู่คอกนี่มันดีจังหนึ่งครับเพิ่น
กันอยากเบิ่งกันอยากเบิ่งอีหลีนี่เดี๋ยวผมไปกำนมนอนเลย อีหลีว่าตัวนี้
<laughs> เอา เอาเบิ่งนะครับผมเพิ่น อ่าเลี้ยงเองนะครับผม
กำนมนอนเลยล่ะตัวนี้
ใบหลอดเพิ่นก็เก็บครบนะครับผมรายละเอียด ของตัวงัวนี่ถือว่าชัดเจนเลยของเพิ่นนะครับผมก็ถือว่า
เห็นไหมล่ะ ฮะหล่ะอยากนอนบ่เป่งๆบ่เป่งๆบ่ เป่งๆบ่
<laughs> เบิ่งนะครับเพิ่นเพิ่นเรียนนมก็ได้นะครับเอาจากลาพี่น้องไปทำนี้ก่อนนะครับพี่น้องแล้วฝากกดไลค์กดแชร์มื้อนี้เฮา
เป่งๆบ่ เป่งๆบ่
บาวาที่พระผมกับทีมงานลูกข้าวเหนียวเสืออีสานนะครับพาพี่น้องมาเปิดราคาหน้าคอกเบิ่งในตลาดแล้วก็เบิ่งหน้าคอกน้ำนะครับถือใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้องนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เนี่ยเป่งๆบ่ สวัสดีครับ ฮะ ก็เถิดว่างไหนอีหลานกันพยายามนั่นนั่นพ่อดีพยายามนี่ถ้ามันทรง